สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางกนกวรรณบุญมั่ง กำนันตำบลโนนสมบูรณ์ จากการที่ได้อบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลง ก็ได้นำไปปรับใช้ในโครงการโคกหนองนาโมเดล นำความรู้มาปลูกต้นไม้และทำปุ๋ยหมักใช้เอง
สวัสดีครับ ชื่อนายชำนาญกุลวงศ์ครับ เป็นครัวเรือนต้นแบบโครงการโคกหนองนาโมเดล หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง จากการที่ได้อบรมมาได้นำความรู้มาใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่ และการจัดการน้ำในโครงการโคกหนองนา
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลลีรัตน์ครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด บ้านศรีสำราญ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮดครับผม จากการที่ได้ไปอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลง ที่ได้อบรมความรู้ไปปรับปรุงต่อยอดปุ๋ยหมักดินปลูกที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้
ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลโนนสมบูรณ์